Till I can't even think no more. Get right to go dumb, then go more dumb, then we can keep it lit.
สวัสดีค่ะ นฤมลเจริญสิริพรกุลนะคะ เป็นอาจารย์ของ สาขาเภสัชกรรมคลินิกคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็ทำงานมาอยู่ที่นี่ประมาณ 33 ปีแล้วนะคะ ถ้ารวมถึงตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษาก็ได้ เรียนปริญญาตรีที่นี่ ชีวิตที่ใช้อยู่ที่นี่เนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 40 ปีนะคะ ก็เป็นความผูกพันที่ มากอย่างมากนะคะสำหรับ คนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิต เกือบทั้งชีวิตนะคะอยู่ที่นี่นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะคะครูบาอาจารย์ รวมถึง ทั้งเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์นะคะ ทั้งหลายแล้วก็ทั้งรวมถึงเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนก็มีความผูกพันมากๆ และก็จะอยู่ในความทรงจำที่ดีของดิฉันตลอดไปนะคะ ถ้าได้มีโอกาสก็ อยากจะมาพบเจอกับพวกเราบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ
Till I can't even think no more. Get right to go dumb, then go more dumb, then we can keep it lit.
สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ดร.ศักดาดาดวง สังกัดคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น รับราชการมาตั้งแต่ปี 2504 ซึ่งในปัจจุบันก็ครบ 28 ปีบริบูรณ์ครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสที่ได้กล่าวในวันนี้ ขออนุญาตเริ่มต้นจากมีความภาคภูมิใจสำนึกในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขอบพระคุณรัฐบาลที่ได้ช่วยส่งเสริมโดยเฉพาะด้านการศึกษาจนกระทั่งสามารถสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกมาได้ ขอบพระคุณท่านผู้บริหาร ทั้งอดีตและปัจจุบันของสถาบันแห่งนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นอันเป็นที่รัก ซึ่งบัดนี้ก็ได้รับราชการมามากกว่า 28 ปี ถือเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ใช้ศักยภาพในการทำงานได้อย่างเต็มที่ ในฐานะที่เป็นประชากรพลเมืองตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ได้ก้าวเดินเข้ามาถึงจุดสูงสุดแห่งนี้ก็นับเป็นความกรุณาจากทุกท่านอย่างล้นเหลือ ต่อไปนี้แม้ชีวิตจะเริ่มเข้าสู่จุดที่เป็น ขาลง แต่ก็ยังจะขออนุญาตรับใช้มหาวิทยาลัยขอนแก่นและประเทศชาติไปอีกสักพักหนึ่ง ก็หวังว่าจะได้รับความกรุณาจากทุกท่านด้วยดีเช่นเดิม ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ
Till I can't even think no more. Get right to go down, then go more down, then we can keep it lit.
ครับ สวัสดีครับ ผม รองศาสตราจารย์ ดร.วิรัต เรืองศรีตระกูลนะครับ เนื่องในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2568 คงจะกล่าวถึงเรื่องความภูมิใจนะครับ ผมมาปฏิบัติงานที่นี่ตั้งแต่ปี 2531 ก็เห็น การเจริญเติบโตของคณะนะครับ พร้อมๆกับการเจริญเติบโตของมหาลัย ถ้านับถึงวันนี้ก็ 38 ปีนะครับ ซึ่งก็เห็น ทุกคนนะครับร่วมมือร่วมใจกันสร้างความก้าวหน้าให้คณะ ความภูมิใจที่มาถึงวันนี้ได้ก็ต้องแสดงความขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมงานทุกคนนะครับ รวมถึงอาจารย์อาวุโสทุกท่าน ที่ได้ให้โอกาสผมในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านคณบดี หลายๆท่านที่ผ่านมานะครับ ทุกคนก็ได้ทุ่มเททำงาน ซึ่งเป็นแบบอย่างการทำงานที่ดีรวมทั้งท่านอาจารย์ อาวุโสทั้งหลายคนนะครับ ตอนท้ายนี้นะครับก็คงจะฝาก ความปรารถนาดีถึงทุกท่าน รวมทั้งต้องแสดงความขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ให้ พี่ๆเพื่อนๆที่ร่วมงานทุกท่านนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือมาตลอดการทำงาน นะครับ ก็ขอให้คณะของเรานะครับ เดินหน้าต่อไปแล้วก็ประสบผลสำเร็จ ทุกอย่างตามนโยบายที่ตั้งไว้ทั้งของคณะและของมหาลัยครับ ขอบคุณครับ
Till I can't even think no more. Get right to go down, then go more down, then we can keep it lit.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางมารศรีนินทรัตน์นะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ สังกัดคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ ที่ได้มาปฏิบัติงานเป็นบุคลากรในสังกัดมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งทำงานที่นี่มาก็ครบ 38 ปีค่ะ วันนี้ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ ยังภูมิใจอยู่เสมอค่ะ ที่ได้เป็นบุคลากรของมหาลัยขอนแก่นนะคะ
Till I can't even think no more. Get right to go down, then go more down, then we can keep it lit.
ชื่อสาครชัยนิคมนะครับ ตำแหน่งนักวิชาการโสตทัศนศึกษาชำนาญการ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ผมภูมิใจในทุกย่างก้าวของการรับราชการ ถึงแม้ จะเกษียณแล้ว แต่หัวใจยังคงพร้อม ให้การช่วยเหลือองค์กรอยู่เสมอครับ ขอบคุณครับ
Till I can't even think no more. Get right to go down, then go more down, then we can keep it lit.
ครับผมนายโสพันธ์ปัญญา ตำแหน่งพนักงานวิทยาศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ครับผมภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กร ที่ได้เห็นผลงานที่สร้างประโยชน์ให้แก่สังคม ขอให้ทุกคนสานต่อความมุ่งมั่นนี้ต่อไปครับ
Till I can't even think no more. Get right to go down, then go more down, then we can keep it lit.
บุญเลิศคำยา ตำแหน่งพนักงานปฏิบัติงานทั่วไป คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ความภาคภูมิใจสูงสุดของผมคือการได้ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จบนเส้นทางของตนเองนะครับ ขอบคุณครับ
Till I can't even think no more. Get right to go down, then go more down, then we can keep it lit.
ผมนายอ่อนศรีพรหมดี ตำแหน่งพนักงานผลิตทดลอง คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ผมมีความสุขและความภูมิใจที่ได้ทำงานที่ม.ขอนแก่น มีความทรงจำที่ดีกับทุกคน ขอให้องค์กรเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ